วันนี้เราจะมาทำ react เพลงในโปรเจกต์ Boys Don't Cry นะคะ ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นซิงเกิลที่สามนะคะ เป็นเพลงของน้องจอร์จนะคะ เอ้ย ต้อง
ค่ะ
สาพูดแล้วกันนะ
โอ๊ยก็จากโปรเจกต์ Boys Don't Cry นะคะ น้องจอยเพลงที่สามชื่อเพลงเหงาเป็นนะคะ Lonely Mode อ่ะแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเพลงแนวไหน เอาจริงๆเพราะว่าตั้งแต่เขาปล่อยโปรโมทมาแถลงข่าวอ่ะ
teaser
ก็จำไม่ได้แล้วว่าเพลงน้องอ่ะแนวไหน ก็เดี๋ยวแบบวันนี้เขาปล่อยทั้งเพลงทั้ง เอ็ม วี มาพร้อมกัน ก็เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกัน แล้วก็ส่วนตัวยังไม่เคยฟังน้องร้องเพลงเลย เพราะฉะนั้นไม่รู้เลยว่าแบบมันจะออกมาเป็นยังไง นิกกี้เคยฟังไหมคะ
ไม่เคย
เออ ก็ยังไม่เคยเหมือนกัน
โอเค เดี๋ยวเราจะไปฟังกันเลยนะคะ แหมทีนี้เร็วเลยนะ
ผู้ชายเหรอ
มีเสียงน้ำด้วยอะมึง
มีเสียงน้ำใช่ มีเสียงน้ำ ไงไง เพราะว่าน้องอยู่ในน้ำ
อืม
โอ้โห colorful
ใช่มีจังหวะอยู่นะ
อาจจะดูใส่ play yeah ไม่ถูกใจใครก็เท yeah อาจจะมองว่าฉันหาฉันให้ keep playing every day คงไม่เคยจริงจังสักครั้ง คงจะมองว่าเป็นเรื่องคำคำรักในใจคงไม่มีด้วยซ้ำไป yeah แต่ว่าใครจะรู้ deep down inside ว่าจริงๆนะฉันนั้นเป็นเช่นไร ยังไม่เคยจะลืมภาพเธอ yeah you still be on my mind ไม่มีเธอยังไงก็เหงา คิดถึงเธอไม่นอนยันเช้า เศร้าข้างในได้แต่เก็บไว้ ปวดใจใครจะรู้ ไม่มีเธอยังไงก็เหงา คิดถึงเธอยังเก่าเสมอ รู้แค่รักเธอ รักเธอเหมือนเคย
อืม
Lonely
ไม่มีอะไรชัดเจนเลยสักที ผิดที่ฉันเองและนั้นคงไม่ดี ใจยังจดจำภาพเขาคนนั้น รักไม่ไม่ก็คงไม่มี คงไม่เคยจริงจังสักครั้ง คงจะมองว่าฉันเป็นอย่างนั้น อยู่กับฉันคงจะมีแต่ช้ำใจ Yeah อยากบอกใครให้รู้ deep down inside ว่าจริงๆนะฉันนั้นเป็นเช่นไร ยังไม่เคยจะลืมภาพเธอ yeah you still be on my mind ไม่มีเธอยังไงก็เหงา คิดถึงเธอไม่นอนยันเช้า เศร้าข้างในได้แต่เก็บไว้ ปวดใจใครจะรู้ ไม่มีเธอยังไงก็เหงา คิดถึงเธอยังเก่าเสมอ รู้แค่รักเธอ รักเธอเหมือนเคย รอยยิ้มที่เห็นว่าเหมือนสนุกจริงๆ แล้วมันสงัด แต่กองสงบทำตัวสง่าให้คนตลกความเศร้าสลบ
เออแรปไปอีก
เออ
อ่อนแอไม่ได้จึงใจพ่าย ใครมองไม่ดีก็มองได้ ก็เรานั้นเป็นผู้ชายอย่าปล่อยให้ใครนั้นเห็นน้ำตาง่าย And I still cry every while, but I try to keep it cool. I can lie, it's my eye, cause I still be missing you. Yeah, I gotta be honest because a girl is hard to find. When it comes to girl like you, man, I hope I linger in your mind.
อืม อืม
ไม่มีเธอยังไงก็เหงา
<laughs> โดนผลัก
จ๋าเป็นไร
คิดถึงเธอไม่นอนยันเช้า เศร้าข้างในได้แต่เก็บไว้ ปวดใจใครจะรู้ ไม่มีเธอยังไงก็เหงา คิดถึงเธอยังเก่าเสมอ รู้แค่รักเธอ รักเธอเหมือนเคย Oh ไม่มีเธอยังไงก็เหงา คิดถึงเธอไม่นอนยันเช้า เศร้าข้างในได้แต่เก็บไว้ ปวดใจใครจะรู้ ไม่มีเธอยังไงก็เหงา คิดถึงเธอยังเก่าเสมอ รู้แค่รักเธอ รักเธอ
อืม
อืมอืม
จบไปแล้วนะคะกับเพลงอยู่ไหว
เหงาเป็นเพลงเหงาเป็น
ต่อครับ
<laughs> มันคือเนื้อเพลง
<laughs> เออคือกูอ่ะฟังจนแบบเหมือนเป็นเพลงชื่ออยู่ไหวเลย เป็นเพลงเป็นเพลงหนึ่งที่ติดหูนะจริงๆเนื้อเพลงอะติดหูนะ
ขำอ่ะ เออ ใช่จริงๆเนื้อเพลงติดหู
แค catchy อยู่นะเพราะว่าอยู่ไหว
อยู่ไหว ถึงกับต้องบอกว่าชื่อเพลงอยู่ไหว
เออ เป็นเพลง อาร์ แอนด์ บี นะคะที่มีจังหวะแล้วก็โยกได้จริงๆแล้วถ้าเอาไปรีมิกก็ไปเปิดในผับรีสอร์ทได้นะ
อืม อืมเป็นเพลงที่แบบฟังง่ายๆเนาะเออโยกโยกแล้วก็ฟังง่ายเป็นเพลงแบบน่ารักน่ารักแหละก็แบบเป็นมุมของคนแบบขี้เหงาแบบผู้ชายเพย์บอยที่แบบจริงๆฉันก็เหงาเป็นนะ
โยกโยก อืม
<laughs>
<sighs> เขินทำไมต้อง
ผู้หญิงชอบคิดว่าฉันเพย์บอย
ทำไมต้องพูดเขินไปเขินมา
เขินน่ะ <laughs> เขินเพราะคนหล่อ <laughs> จะแซวอะไรกูล่ะฉันก็ยิ้มอย่างงี้ปกติเอ๊ะ
ไม่นะ ซึ่งจริงๆเราเพลงเนี้ยเราว่าถ้าในมุมของเรานะแล้วจอร์จไม่เคยร้องเพลงมาก่อนเราว่าจอร์จทำได้ดีแล้ว
อืม
สำหรับฉันอืมร้องมาได้ดีแล้วก็เป็นเพลงน่ารักด้วยแหละมันไม่ได้แบบต้องร้องแบบ อาร์ แอนด์ บี เหมือนลีอย่างเงี้ย
อืม
คืออันเนี้ยมันก็แบบร้องง่ายกว่าแต่ว่าเราว่าจอร์จทำใน part ของตัวเองได้ดี
อ่าเห็นด้วยถ้าสำหรับในมุมของนักแสดงที่ไม่เคยผ่านการร้องเพลงมาก่อนเราก็ว่าน้องก็ทำออกมาได้ดีแล้วแล้วเพลงมันก็
อืม
เป็นเพลงที่ไม่ต้องเน้นเทคนิคการร้องอะไรมากขนาดนั้นเนาะก็คือร้องให้มันฟังสบายฟังแล้วสนุกโยกตามได้มันเป็นเพลงที่ผ่อนคลายอยู่อะถึงแม้เพลงเพลงมันก็อาจจะมีความเหงาเล็กๆแต่มันก็ยังเป็นเพลงที่แบบสนุกอยู่เออ
โอ้สนุกสิมีแรปด้วย
ใช
แรปทั้งไทยแรปทั้งฝรั่ง
่ จริงๆเนื้อเพลงเยอะอยู่นะเพลงเนี้ยเพราะมันต้องมีท่อนท่อนแรปด้วยเนาะ
ท่อนฮุกก็เหมือนจะแบบคำเยอะอยู่นะเจ๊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 
อืม เออดนตรีมันติดหูเนาะ
ใช่ดนตรีติดหูเลยแล้วเราก็เลยบอกว่าคำมัน catchy
อืมใช่
ก็เลยแบบชื่อเพลงเลยเปลี่ยน
อยู่ไหว
<laughs> อาร์ เอ็ม วี เอ็ม วี
เอ็ม วี อ่ะเราชอบน้องผู้หญิงคนนั้นตั้งแต่ Who Are You แล้วฉันชอบน้องเขามากเลยอ่ะจำได้ป้าที่ฉันบอกอ่ะที่เป็นเพื่อนนางเอกอ่ะเออน่ารักน้องสวย
เออ เขามีความเขาเขามีเออเขามีความไทยๆเนอะผู้หญิงสวยแบบไทย
อืมชอบเราว่าเอ็ม
แล้วว่า
วี ก็น่ารักดี
แล้วว่าตอนเนี้ยน้องคนนั้นอะคือสวยขึ้นกว่าเมื่อก่อนอีกนะ
อืม
คือตอนเนี้ยเหมือนโตขึ้นด้วยก็เลยแบบ
ใช่
ดูเป็นสาวเซ็กซี่
อืมคือน้องเป็นคนที่มีความแบบเซ็กซี่อยู่แล้วอะในความรู้สึกฉันตอนที่ดู Who Are You ตอนนั้นอะเออในเราเราใน
อืม
เอ็ม วี ก็ดูสวยขึ้นจริงๆอะดูสวยขึ้นผอมลง
ใช่เอ็ม วีดูสวยขึ้น
อืม เอ็ม วี ก็น่ารักแหละก็เป็นแนวแบบสดใสเนาะ colorful เปิดมาก็นอนอยู่ในน้ำ story ก็เป็นแบบชอบกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละผู้หญิงก็คิดว่าผู้ชายแบบเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่สนใจตอนแรกแต่ตอนจบก็มานั่งอยู่ด้วยกันก็งงอยู่
ให้รีวิวน้องจอร์จสองนาที
นานไปแม่
<laughs>
น้องหล่อเอาอย่างนี้คำเดียวเลยจบจะใช้เวลานานหล่อดี
กูเกลียดที่มึงพูดว่าอย่าใช้เวลานานอ่ะ
หล่อหุ่นดี perfect จบ เออจอบอ
จบก็ได้ <laughs> ก็ลองมาคอมเมนต์กันนะคะสำหรับเพลงอยู่ไหว
เหงาเป็น
เราเป็น
เหงาเป็น
เรามาเรามาคอมเมนต์กันนะคะว่าดู เอ็ม วี เรารู้สึกยังไงใครเป็นเมนน้องซอสอะไรเงี้ยก็ลองมาเมาส์กับพี่จ๋าได้นะคะ ใช่ก็เรามาพูดคุยกัน
ทำไมกูดูบ้าผู้ชายทำไมกูดูบ้าผู้ชายอย่างเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่คือถ้าถ้าเป็นเมนถ้าเป็นกูเป็นเมนอะมึงก็โยนไหมกูไง <laughs> ก็ปกติ
ไม่ประเด็นคือไม่ว่าจะคลิปไหนกูก็มีเมนทุกคลิปเลยนะดูไม่ว่าจะซีรีส์
ไม่เป็นไรมันถือว่าเราได้เอาจิตไปผูก <laughs> กับสิ่งที่เรารัก
อืม
เราจะได้ไม่เหงา
อืม
เห็นไหมเรามีแฟนจริงๆอ่ะเรามีแฟนได้แค่คนเดียวแต่ถ้าเรามีแฟนไม่จริง <laughs> เรามีแฟน
อืม พอมีแฟนได้เป็นร้อย
เรามีแฟนทั่วโลก
เออจริง เออเนาะอ่ะก็อยู่ในโลกแห่งจินตนาการต่อไป
<laughs> เนี่ยเห็นว่ามีความสุขแล้วก็ทำให้เราไม่เจ็บ
อืม
เพอเจอคือหมายถึงว่าคือจริงๆแล้วอ่ะเราจะมองแบบนั้นก็ได้ชีวิตก็จะได้มีความสุขเรามองแบบนั้นก็ได้เออ
เจอมาก เออ ก็มาคุยกันเยอะๆนะคะ ใต้คลิปใครดู เอ็ม วี เพลงนี้แล้ว ฟังเพลงนี้แล้วก็มาคุยกันนะคะ มาคอมเมนต์คุยกัน แฟนคลับน้องจอสก็มาเม้นคุยกันได้ค่ะ ฝากแชร์ ฝากกดไลค์ด้วยก็ยิ่งดีมากเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันเพลงหน้าของ Project Boys Don't Cry นะคะ บ๊ายบาย
ใครอ่ะคิดว่าใคร
อยากฟังเพลงน้องไบร์ทแล้วอะ
เอออยากฟังเพลงใบนะ
ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ